สวัสดีครับ วันนี้มีทัศนคติของชาวนานาชาติ มูราตะญี่ปุ่นย้ายจากจีนเข้าไทย สำนักข่าวชื่อดังของเอเชียรายงานว่า บริษัทมูราตะเมนูแฟคเจอริ่งและซัพพลายเออร์เทคโนโลยีรายอื่นๆของญี่ปุ่นกำลังวางแผนเตรียมลดการพึ่งพาแรงงานจีน ด้วยการย้ายฐานการผลิตออกจากจีนไปประเทศไทย สำหรับบริษัทมูราตะเป็นผู้ผลิตชิ้นส่วนสำคัญรายใหญ่ของ iPhone ซึ่งการย้ายฐานการผลิตเป็นส่วนหนึ่งของเทรนด์ขนาดใหญ่ของการย้ายฐานการผลิตสินค้าเทคโนโลยีออกจากจีนไปยังประเทศในเอเชียแปซิฟิก จากเพจนิเคอิเอเชียก็มีชาวนานาชาติได้เข้ามาแสดงทัศนคติหลากหลายมุมมอง มาฟังกันครับว่าพวกเขามีทัศนคติกันอย่างไรบ้าง ทัศนคติของชาวนานาชาติท่านแรกครับ บริษัทมูราตะแค่ต้องการย้ายไปประเทศที่มีต้นทุนต่ำกว่าจีน เพราะบริษัทเป็นแค่ซัพพลายเออร์ระดับล่าง ฉันคาดว่าบริษัทคงอยู่ได้อีกไม่กี่ปีก็เจ๊งแล้ว จากนั้นก็มีอีกสองท่านมาต่อทัศนคตินี้ ท่านแรกครับ คุณไปเอาข้อมูลมาจากไหน บริษัทมูราตะเป็นบริษัทผลิตชิ้นส่วนที่สำคัญที่สุดของ iPhone และรายใหญ่ด้วย ชื่อเสียงของบริษัทได้รับการยอมรับไปทั่วโลก ท่านที่สองครับ กรุณาอย่าทำตัวเป็นนักวิเคราะห์ถ้าไม่รู้ข้อมูลจริง การย้ายฐานการผลิตไปประเทศไทยเป็นเรื่องที่ดี เพราะจะได้แรงงานที่มีคุณภาพมากกว่าจีน ท่านต่อไปครับ นี่เป็นเพียงการเริ่มต้น จะมีอีกหลายบริษัทเป็นจำนวนมากที่ย้ายออกจากจีน ญี่ปุ่นไปประเทศไทย ส่วนเกาหลีไปเวียดนามและอินเดีย ท่านต่อไปครับ ญี่ปุ่นจะใช้ประเทศไทยเป็นฐานการผลิตใหญ่ แต่ในอนาคตก็ต้องย้าย เพราะมีแนวโน้มว่าประเทศไทยจะมีต้นทุนที่สูงขึ้น ท่านต่อไปครับ บางคนบอกว่าบริษัทมูราตะอาจสูญเสียตลาดในจีนถ้าย้ายฐานการผลิตไปประเทศไทย คงไม่ใช่เพราะลูกค้าของมูราตะก็จะย้ายออกจากจีนเหมือนกัน ท่านต่อไปครับ ย้ายฐานการผลิตไปประเทศไทยฉันว่าก็เป็นเรื่องที่ดีนะ เพราะประเทศไทยมีครบทุกอย่าง เช่นระบบขนส่งแรงงานฝีมือค่าแรงก็ไม่สูงมากนัก แถมภัยพิบัติทางธรรมชาติก็ไม่มีอีกด้วย ท่านต่อไปครับ เสียดายถ้ารัฐบาลมาเลเซียมีความสามารถมากกว่านี้ การย้ายฐานการผลิตของบริษัทมูราตะและอีกหลายบริษัทคงไปที่มาเลเซีย ดีใจกับคนไทยด้วย ท่านต่อไปครับ บริษัทต่างชาติไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นเกาหลีใต้หรือสหรัฐอเมริกาที่มีฐานการผลิตในจีน พรรคคอมมิวนิสต์จีนแอบเก็บข้อมูลทางเทคโนโลยีของบริษัททั้งหมดนี้แล้ว นี่แหละคือปัญหาการทำธุรกิจกับจีนไร้ซึ่งจรรยาบรรณ ท่านต่อไปครับ ย้ายไปประเทศไทยนั่นแหละดีแล้ว ญี่ปุ่นเองก็เป็นผู้ลงทุนรายใหญ่ในประเทศไทย อีกอย่างไทยแลนด์และญี่ปุ่นก็มีความสัมพันธ์กันมาอย่างยาวนาน ท่านต่อไปครับ มันเป็นเรื่องของธุรกิจ ประเทศไทยอาจจะมีต้นทุนที่ถูกกว่าจีน แต่ที่สำคัญทรัพย์สินทางปัญญาของญี่ปุ่น มีแนวโน้มว่าจะถูกพรรคคอมมิวนิสต์จีนยึดถ้ายังอยู่ต่อ ท่านต่อไปครับ ความจริงญี่ปุ่นมีฐานการผลิตนอกประเทศจีน เช่นไทยแลนด์เวียดนามและมาเลเซียมานานหลายสิบปีแล้ว แค่พวกเขามองหาจุดสมดุลของการลงทุนก็เท่านั้นเอง ท่านต่อไปครับ ญี่ปุ่นไม่ได้มีความสำคัญอะไรอีกต่อไปสำหรับเศรษฐกิจโลก พวกเขาเป็นแค่นักลงทุนรายย่อยที่หาแหล่งผลิตต้นทุนต่ำเท่านั้น จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ครับ คุณเข้าใจอะไรผิดหรือไม่ เศรษฐกิจของญี่ปุ่นปัจจุบันอยู่อันดับ 3 ของโลก รองจากสหรัฐอเมริกาและจีน ส่วนเศรษฐกิจของประเทศที่พัฒนาแล้ว ญี่ปุ่นก็อยู่อันดับ 2 ซึ่งจีนยังเป็นประเทศที่กำลังพัฒนาอยู่เลย ท่านต่อไปครับ สินค้าญี่ปุ่นถึงจะผลิตที่ประเทศไทยแต่ก็ยังสามารถส่งไปขายได้ทั่วโลก เพราะทั้งเจ้าของสินค้าและแหล่งผลิต ทั่วโลกต่างให้การยอมรับเรื่องคุณภาพ ท่านต่อไปครับ ต่อไปจีนอาจจะมีปัญหาเรื่องการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของตัวเอง ถ้าบริษัทต่างชาติที่มีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีย้ายออกจากประเทศ ท่านต่อไปครับ การอพยพครั้งใหญ่ออกจากจีนของบริษัทต่างชาติกำลังจะเริ่มขึ้น โดยมีจุดหมายปลายทางคือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และไทยแลนด์จะเป็นตัวเลือกอันดับแรก ท่านต่อไปครับ ประเทศไทยเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ดีสำหรับการอพยพของทุนต่างชาติที่จะออกจากจีน ท่านต่อไปครับ จีนจะมีผลกระทบอย่างหนักถ้าทุนต่างชาติย้ายออกหมด แล้วต่อไปจีนก็จะไปไล่เบี้ยกับลูกหนี้ที่เกิดจากกับดักหนี้ของจีน ท่านต่อไปครับ ไทยแลนด์มีแนวโน้มว่าจะเป็นฐานการผลิตสินค้าเทคโนโลยีชั้นสูงรายใหญ่ที่สุดของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ครับ ใช่ เหมือนเมื่อหลายสิบปีที่ผ่านมาที่พวกเขาเคยเป็นฐานการผลิตสินค้าอิเล็กทรอนิกส์รายใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ท่านต่อไปครับ จีนจะไม่สามารถก้าวขึ้นเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วได้ ถ้าไม่ทำธุรกิจกับประเทศที่พัฒนาแล้ว เหมือนเขาว่าอยากเป็นเศรษฐีก็ต้องค้าขายกับเศรษฐี ท่านต่อไปครับ มองตามหลักภูมิศาสตร์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ฉันว่าไทยแลนด์ดูดีและได้เปรียบมากที่สุด ท่านต่อไปครับ การที่บริษัทมูราตะของญี่ปุ่นย้ายฐานการผลิตมาประเทศไทย ก็ไม่ทำให้ภาพลักษณ์ของบริษัทและสินค้าเสียหาย เพราะไทยแลนด์ก็เป็นผู้รับจ้างผลิตที่ทั่วโลกให้การยอมรับอยู่แล้ว ท่านต่อไปครับ เมื่อบริษัทต่างชาติย้ายออกจากจีนต่อไปจีนก็จะผลิตสินค้าใช้เอง แล้วส่งขายให้กับประเทศที่ด้อยพัฒนาและประเทศที่กำลังพัฒนาบางประเทศ แต่คงขายไม่ได้กับประเทศที่พัฒนาแล้ว จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ครับ สินค้าจีนบางชนิดประเทศที่พัฒนาแล้วยังไม่ให้การยอมรับ แบรนด์สินค้าของจีนบางแบรนด์ยังไม่สามารถนำเข้าไปขายในยุโรปได้เลย ท่านต่อไปครับ บริษัทมูราตะกำไรปีละ 40,000 กว่าล้านบาท โดยไม่ต้องไปแข่งผลิตสมาร์ทโฟนกับใครให้ปวดหัว บางคนบอกว่าญี่ปุ่นจะล้าหลังเรื่องเทคโนโลยี เอาจริงแล้วมันก็ไม่ได้ไปไหนหรอก ก็อยู่กับญี่ปุ่นเหมือนเดิมนั่นแหละ ท่านต่อไปครับ เป็นข่าวดีสำหรับคนไทย เพราะมันจะช่วยสร้างงานให้กับคนไทยอีกหลายตำแหน่ง เสียดายที่ไม่ไปอินโดนีเซีย ท่านต่อไปครับ ความจริงบริษัทยักษ์ใหญ่ต่างชาติ ควรย้ายออกจากจีนให้หมดแล้วไปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพราะมีหลายประเทศที่มีศักยภาพเช่นไทยแลนด์ ทัศนคติของชาวนานาชาติท่านสุดท้ายครับ ไทยแลนด์มีศักยภาพเพียงพอที่จะเป็นฐานการผลิตสินค้าเทคโนโลยีชั้นสูง ยินดีกับไทยแลนด์ด้วย นี่เป็นทัศนคติบางส่วนของชาวนานาชาติ ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นทัศนคติของคนทั้งโลกครับ